โปรเจคเตอร์ราคา 2,000 บาท ให้ภาพสวยสมจริง คมชัดระดับ HD เป็นยังไงไปชม ก็วันนี้ก็มาพบกับปอมนะครับจาก PeakHD อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นตัว Oren นะครับ SD100 นั่นเอง ตัว Oren SD100 เนี่ยจะเป็นตัวโปรเจคเตอร์นะครับตัวเริ่มต้นที่ต้องบอกว่าราคาเนี่ยมันไม่สูงเลยนะครับ แล้วก็คือมันเป็นโปรเจคเตอร์ที่ คุ้มกับค่าเงินที่จ่ายไปนะฮะ คือภาพที่ได้เนี่ยออกไปเนี่ยก็มีความสีสันนะฮะคมชัดสมจริง แล้วก็ภาพออกมาสวยด้วยนะฮะ และนี่ก็คือภาพและเสียงของตัว Oren SD100 ครับ SD100 นะครับ ที่เล่นกันให้เห็นชัดๆเลยว่าภาพเป็นยังไงบ้างสวยขนาดไหนนะครับ ต้องบอกว่าภาพที่ได้เนี่ย คุ้มค่ามากในราคาเริ่มต้นแค่ 2,000 เท่านั้นนะครับ เนี่ยตัวสีสันภาพนะครับก็ ให้ภาพที่สวยนะครับ แล้วก็สมจริงนะครับ สีสดมากแล้วก็ ในเรื่องของโทนสีต่างๆเนี่ย ไม่ได้ดูเขาเรียกว่าไม่แทบจะไม่ผิดเพี้ยนนะฮะ แต่ว่าเราก็ต้องฉายในผนังที่เป็นจอสีขาวด้วยนะฮะ ตัวจอเนี่ยยังสามารถที่จะ ขยายนะครับ ได้มากกว่านี้อีกนะครับ เป็น 150 นิ้วนะครับ ได้มากกว่านี้เยอะมากนะครับ ก็ต้องบอกว่าใครที่มองหานะครับ ตัวโปรเจคเตอร์ที่ราคาคุ้มอยู่ขนาดนี้เนี่ย แล้วก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ ตัว SD100 นั่นเองนะฮะ ก็สำหรับตัว SD100 นะครับ เราก็จะมาพูดเพิ่มเติมนะครับสำหรับให้ลูกค้าบางท่านที่อาจจะยังไม่เข้าใจเรื่องโปรเจคเตอร์เนี่ยได้ทราบกันนะครับ คือโปรเจคเตอร์เนี่ยหลักๆเราเนี่ยครับมันก็คือเป็นตัวฉายภาพถูกไหมฮะฉะนั้นเนี่ยในการที่จะใช้งานเพื่อเล่นเนี่ยเราจะต้องมีอุปกรณ์ต่อพ่วงอะไรบ้าง หรือว่าเราควรจะต้องเอาอุปกรณ์อะไรมาต่อนะครับ ตัวเครื่องเนี่ย SD100 เนี่ยเขาจะมีพอร์ตเชื่อมต่อให้เนี่ย ก็อธิบายตามนี้เลยนะครับ ก็จะมีตัว หูฟังนะครับ AV นะครับ พอร์ตตัว USB นะครับ แล้วก็จะมี TF นะครับ TF card นะครับ แล้วก็ HDMI แล้วก็ VGA นะฮะ ทีนี้เนี่ย ตัวเครื่องนะครับก็ ต้องบอกว่าสามารถที่จะต่อรองรับได้กับหลายอุปกรณ์เลยทีเดียว ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เรามีกล่องพวก Android Box นะครับ กล่อง Android Box หรือกล่องรับสัญญาณทีวีต่างๆนะครับ ที่เป็นพอร์ต HDMI แล้วเนี่ยเราก็นำมาเสียบได้นะครับ โดยเสียบเข้าไปนะครับที่รูพอร์ต HDMI ของตัวเครื่องได้เลยนะฮะ ก็จะมี HDMI ให้นะครับ แล้วก็เสียบนะครับ แล้วก็สามารถที่จะส่งภาพเนี่ยจากกล่องพวกนี้เนี่ย ขึ้นไปที่โปรเจคเตอร์เราได้เลยนะครับ รวมไปถึงตัว พวก โน้ตบุ๊กนะครับ เรามีโน้ตบุ๊กเรามีคอมอยู่เนี่ย เราก็สามารถที่จะเสียบจาก HDMI โน้ตบุ๊กนะครับ ขึ้นไปที่โปรเจคเตอร์ได้เลย แล้วก็ยังมีอะไรอีกนะครับ มีตัว USB นะครับ USB ตัวแบบนี้นะฮะก็มาเสียบ อันนี้ต้องแจ้งนิดนึงว่าถ้าเกิดเรามีพวกไฟล์หนังนะฮะหรือไฟล์เพลงเนี่ย ไฟล์เพลงเนี่ยส่วนใหญ่จะได้นะฮะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับไฟล์เพลงพวก MP3 เนี่ยเล่นได้อยู่นะครับแต่ถ้าเป็นไฟล์พวกไฟล์หนังที่เป็นสกุลใหญ่ๆ เช่นพวกMKV 4K Blu-ray Full Def ISO อะไรที่มันใหญ่มากเนี่ยเครื่องก็คงไม่สามารถที่จะประมวลผลได้นะฮะมันคงเล่นได้แค่บางไฟล์เท่านั้นเนี่ยอันนี้ลูกค้าก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับ แล้วเราจะทำยังไงนะถ้าเล่นไฟล์หนังนะครับ ก็ลูกค้าก็เอาแฟลชไดรฟ์นะครับ ไปเสียบคอมเรา หรือว่ามาเสียบกับพวกเครื่องเล่น Media Player Android Box ทั้งหลายนะฮะเสียบต่อแล้วก็เล่นกันต่ออีกทีหนึ่งนะฮะโดยให้ตัวเครื่องพวกกล่อง Android เนี่ยเป็นตัวประมวลผลนะครับเนี่ยเราก็เสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็ให้กล่องพวกนี้เป็นตัวเล่นแทน โปรเจคเตอร์ก็กลายเป็นตัวฉายแทนนะฮะ ประมาณนี้ แต่ถามว่าเล่นได้ไหมตัวโปรเจคเตอร์เนี่ยถ้าเอามาเสียบตรงๆเนี่ยก็ได้บางไฟล์นะครับ ก็แจ้งไว้ว่าได้แค่บางไฟล์เท่านั้นคงไม่ได้ทุกไฟล์นะฮะ เพราะว่าเขาเป็นเครื่องโปรเจคเตอร์นะไม่ได้ออกแบบมาให้เป็นเครื่องพวกเล่นไฟล์หนัง สำหรับเรื่องของการต่อลำโพงนะครับ หูฟังเพิ่มเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้ นะครับ โดยที่สมมุติว่าเรามีพวกลำโพงอยู่ นะครับ แล้วเราก็ มีสายนะครับที่เป็นพอร์ตตัว AUX นะครับ เราก็มาเสียบที่ลำโพงได้เลย ฟาดไปเสียบที่ช่องหูฟังนะฮะเขาเรียกว่าช่องลำโพงเนี่ยนะครับ ของตัวเครื่องเนี่ยที่จะสามารถที่จะปล่อยเสียงออกมานะครับคือจริงๆถามว่าตัวเครื่องของ SD100 เนี่ยเขามีลำโพงไหมเขามีนะครับก็ดังพอประมาณแต่ว่าถ้าอยากได้เสียงที่คุณภาพดีขึ้นก็แนะนำว่าเสียบเพิ่มก็ได้ นะครับ แล้วก็เรื่องของตัวพอร์ต VGA ล่ะแล้วก็ตัว TF card เนี่ยว่ายังไงบ้างนะครับก็อันนี้เดี๋ยวเราขึ้นภาพให้ดูนะครับ VGA ก็จะเสียบกับพวกโน้ตบุ๊กเหมือนกันนะครับแล้วก็ สามารถที่จะเสียบกับพวกอุปกรณ์ต่างๆที่ยังใช้พอร์ตแบบเก่านะคือ VGA เนี่ยอาจจะเป็นพอร์ตสัญญาณแบบเก่าแล้วเนี่ยแต่เขาก็ยังให้มานะครับ ตัว TF card เนี่ยก็เหมือนกับMemory card ของพวกมือถือนะฮะเอามาเสียบได้เหมือนกันนะครับขนาดเล็กนะฮะ ก็เสียบเข้าไปที่รูนี้ได้เลย ถ้านอกเหนือจากนี้เนี่ยก็อาจจะไม่มีแล้วนะครับ จะ หลักๆก็จะมีพอร์ตเชื่อมต่อด้านข้างเท่านี้ นอกจากตัวของ SD100 ธรรมดานะครับเราก็ยังมีตัว SD100 Wi-Fi ด้วยนะครับด้านนอกต้องบอกเลยว่ามันก็ดูไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะฮะดูไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่แต่ว่าตัวเมนูข้างในเนี่ย จะต่างกันนะครับตัวเมนูของตัว SD100 เนี่ยเขาจะเพิ่มตัวสัญลักษณ์ตัว Miracast นะครับหรือว่าตัว AirPlay เนี่ยเข้ามาให้ในเครื่องด้วยเลยนะครับก็จะเป็นเมนูตัว Multi Screen นั่นเองนะฮะเพื่อที่จะ stream นะครับ ก็คือเอามือถือเรานะครับ เรามีมือถือใช่ไหมครับเราเอามือถือเนี่ยขึ้นไปที่ตัวโปรเจคเตอร์ได้เลยนะครับก็คือส่งภาพนะครับส่งภาพอะไรต่างๆเนี่ยจากมือถือเรานะครับ ก็ขึ้นไปได้เลยที่โปรเจคเตอร์เรา ก็ฉายขึ้นไปที่จอก็เป็นความสะดวกนะครับอย่างหนึ่งนะฮะ สำหรับตัว SD 100 ตัว Wi-Fi นะฮะแต่ถ้าถามว่าตัวธรรมดาก็ทำได้หรือเปล่าก็คงทำไม่ได้นะครับคงต้องไปหาซื้อตัวเขาเรียกว่า HDMI ตัว HDTV HDMI มาเพิ่มเพื่อแปลงเสียบเข้าพอร์ต HDMI ฉะนั้นเนี่ยถ้าลูกค้าจะซื้อตัว โปรเจคเตอร์นะครับ ถ้าเกิดจะต่อมือถือด้วยนะครับเราก็ซื้อ SD100 ตัว Wi-Fi ไปเพิ่มแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ต่อนะครับไม่ได้ต่อมือถือเลย ก็แนะนำว่าใช้เครื่องปกติธรรมดาก็ได้เพราะว่า อย่างที่บอกไปครับพอร์ตเชื่อมต่อมันก็เสียบได้หลายอย่างแหละยกเว้นมือถือนะฮะถามว่าตัวนี้เป็นไงบ้างก็พอร์ตเชื่อมต่อด้านข้างก็เหมือนกันนะฮะก็เหมือนกันไม่ได้ต่างกัน นะครับก็ใช้งานได้เหมือนตัวธรรมดาเลยแต่เพิ่มฟังก์ชันการต่อมือถือเราเข้ามานั่นเอง